สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับและนี่คือ ภาพบรรยากาศของวันนี้นะครับกับช่างอ๋อนะครับ ในการต่อข้อต่อท่อประปานะครับ
รั่วหรือเปล่าวะตรงนี้เฮ้ย
<laughs> นะครับ
มันเอียงนี่นี่เฮ้ย
เราเราต้องเช็คนะครับอ่านะฮะ รู้สึกว่าช่างอ๋อจะใช้ ข้อต่อหกหุ่นมาลดเป็นสี่หุ่นนะครับจากด้านในออกมาข้างนอกนะครับ นะฮะแล้วก็มีก๊อกน้ำหนึ่งตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
มันเป็นก๊อกเก่าเลยนี่จะเปลี่ยนใหม่แล้วมั้ง
เป็นก๊อกเก่าแล้วครับผมผมว่าที่จริงน่าจะใส่ข้องออ่าไปด้านข้างนะครับช่างครับ
เนี่ยมันต้องลดต้องหันมือเนาะ
ใช่ครับตรงเนี้ยควรจะเป็นข้องออ่าไอเนี้ยหลบเข้าไปแล้วช่างค่อยต่อออกมาต่างหากหรือว่าเอาก๊อกมาใส่ตรงนี้ครับเพื่อที่จะให้มันเป็นแนวตรงนะครับ อันนี้ครับอันนี้พอดี
เนาะ มันเป็นเก่าเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ผมก็เรียนมาจากพ่อนะครับ <laughs> ผมก็ เพราะว่าตรงนี้เวลาเราเข้าเข้าออกออกเราก็จะอาจจะติดติดขัดขัดอยู่ตรงนี้นะครับเราต้องหลบมุมมันสักหน่อยนะครับ
ที่จะบอกว่า
กาวแห้งหรือยังล่ะพี่ถ้ายังไม่แห้งก็แก้ได้นะครับตอนนี้บ่าวนุกำลังเช็คนะครับ อ่าตัวไหนใช้ได้แล้วบ่าวนุ
น่าจะอีก สองสามวันครับ ก็เหลือแต่ต่อเหลือแต่ต่อไฟ
อันนี้เหลือไอตัวก้ามปูเนาะ
ครับผม
คิดไว้นะครับ
แต่ก็ต่อไฟเสร็จก็น่าจะใช้ได้แล้ว
ครับผม
ประมาณ
นี่ฉาบด้านในเรียบร้อยนะฮะ บริการด้านในห้องน้ำนะครับชักโครกก็เป็นแบบลาดเอานะครับเดี๋ยวก็มีถังน้ำมาวางไว้เนาะ หรือถ้าจะมีตัวฉีดก็ ติดเพิ่มได้นะครับติดเพิ่มได้ไอสายชำระนะครับ
มันใส่มันก็จะได้ใส่แต่
อ่า
บ่ได้ใส่หรอตัดทิ้ง
ใส่ยางแล้วมันโค้งไว้จังซี่
นะฮะ
เออ
ตัว
เอามาจังซี่บ่ต้องไป
บ่หมุนนี่ลงแล้วหมุนนี่ลงไม่แค่นี้ไป
นี่นะฮะ
นี่
อืมจังซี่ก็ได้ตัว
เออแบบนี้ก็ได้ครับเออ
เอานี่เลยเนาะ เราไอ้ประเทศมันจมอะไร
นะฮะ เดี๋ยวมีนะครับ
ดูว่า
นี่คือ
ติดแล้วบ่
คิดเดี๋ยว
เออ
มีตัวมันไหล
อ่า
อ๋อถ้าเปิดสองอย่างมันจะหมุนนะคะ
นี่นะครับ
ข้อมูลมือถือ
เดี๋ยวแก้แก้นะครับ นะครับ บริเวณด้านนอกนะครับก็ ลุงเสือก็ฉาบนะครับฉาบ เสร็จไปเยอะแล้วนะครับ ก็ยังเหลือสังกะสียังไม่ได้ยิงนะครับซื้อมาแล้วเนาะหนึ่งแผ่นนะครับเหลือยิงสังกะสีนะครับ แล้วก็มีก๊อกน้ำนะครับ ถังน้ำเอาไว้ใช้ ที่ห้องน้ำนะครับ อืม ตอนนี้ก็เหลือฉาบด้านนอกนะครับด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็น่าจะยังไม่ฉาบ ด้านหลังก็ยังไม่ได้ฉาบนะครับ กำลังทยอยฉาบไปเรื่อยๆนะครับ
จับเสียมก่อนครับ
อ๋อ
จับเสียม
ยังไม่ได้จับระดับครับ
ครับเนี่ย
อ๋อครับ
จับเหลี่ยมนั่นแหละ
จับเหลี่ยมนะครับ เหมือนจะดุ้งๆนะครับ ดูในสายตาเนาะ ดุ้งหน่อยหนึ่งตรงกลางเนาะ
จับเสียมเบิดเลย
ครับผม ต้องได้จับ จับให้มัน เพื่อจะได้ป้ายปูนให้มันได้ระดับนะครับ ให้สวยงามนะครับ เป็นการเก็บงานเนาะว่าง่ายนะครับ เก็บงานให้มันสวยงามนะครับ จะได้ ใช้บริการจะได้สวยนะครับ
เอาแบบของ
นอกจากใช้งานดีแล้วก็ต้องสวยด้วยนะครับ
ไม่ต้องเอาดี
หนูซื้อแบบที่มันเป็นเสาเดียวมัน
ไม่ได้หรอกนะ ล้ม
work
มันก็แล้วแต่คนชอบแต่เราไม่ชอบแบบนั้นชอบ
ตอนแรกอยากได้เบาๆพอซื้อมาใช้แล้วมันไม่ work
สวัสดีค่ะกดให้ทุกที่ขอบคุณนะคะแอดมาทานข้าวยังคะยังไม่ได้ทานค่ะ
กินรุ่นแล้ว
ข้าวเย็น
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ่อแค่บอกเวลา อ๋อเหรอ
เรียบร้อยนะครับคราวนี้
ไม่เป็นไรตูมตามเพราะว่าไปกับแอลอ่าให้แอลพาไป
ดูกรอบๆไปไหนแล้ว
ใช่
เอานี่
ใช่
มากดให้แล้วค่ะ
เจ๊คือว่าบ่มี
เนาะเสียบน้ำเนาะ
หาทางใดบ่มี
ครับ ตอนนี้อยู่ที่การทดสอบระบบนะจ๊ะ
รั่วเลยกูว่านี่เนี่ย
ก็น่าจะตอนบ่ายๆบ่ายแก่ๆมั้ง
อะไร
ได้หรอ พูดนะ
เนี่ยแล้วเรารู้เสียบไฟได้แล้ว
อ๋อโอเคโอเคเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละอ่าหรือใกล้จะเสร็จก็โทร
น้ำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปปิดวาล์วน้ำก่อนนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ
เปิดได้ไหมเปิดเอากาวออกเลย
เอาปิดเปิดเอากาวเลยเหรอครับ โอ้นะครับ นี่คือน้ำกาวนะครับ มันก็จะพุ่งมานะครับ เดี๋ยวค่อยล้างถังใหม่เนาะ อ้าว แสดงว่าปิดวาล์วแล้วใช่ไหมครับ
ห้องน้ำเริ่มสวยแล้วใช่ กำลังจะเสร็จแล้วช่องตรงที่อ๋อยืนทำเป็นห้องอะไรคะแอดเล็กจัง
หืม
อันนี้
ตัวตัวนี้เส้นไหนครับพี่อ๋อครับ
จักน้ำไหนอยู่เนี่ย
ฉี่นะเขาฉี่ผู้ชาย
นี่ครับ อันนี้มีน้ำไหลออกมาจากสายยางนะครับ น่าจะเปิดวาล์วก๊อกไว้นะครับ
บอตอกผีกันนี้ดิ วาวนี่
อ๋อ
โอ้มันไหลจังโอ้มันไหลมาจากน้ำนู่นเออ
อ๋อ ไหลไหลย้อนหลัง
เออไหลย้อนมาคืน
อ๋อโอเคนะครับ
เอาไปใส่ต้นไม้ครับ
อ่าอ่า ไหลย้อนนะครับอ่าหยุดไหลแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ครับ อ่า
ดึงออกข้างนอก
นี่ฮะ ฟ้าบนะครับ นี่นะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ การต่อข้อต่อนะครับ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ